เพชรเจริญการช่าง ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างครับผม คลิปนี้เราอยู่ที่ บูธของเพชรเจริญการช่างครับ นี่ครับงานพระธาตุนาดูนครับ นี่ครับสเปคคันนี้ก็12 23โซ่48แมงป่อง ล้อนำ18ชุด ห้องเกียร์ก็จะเป็นแมงป่องครับ นี่ มานี้ครับตัวนี้มาในโทนเทาแลมโบครับ เทาแรมโบครับเทาแรมโบ โทนเทาแลมโบครับ ส่งเข้าประกวด2รายการครับทั้งหัวบิดครับ ตัวหัวบิดด้วยครับ หัวบิด ข้าวโพดด้วยครับ สวยมาก เรียกว่ารายละเอียดเอาเรื่องครับนี่ครับดูการเชื่อมการอะไรครับ จุดที่สมควรเป็นเหล็กก็เป็นเหล็กครับจุดที่เป็นเลสก็ให้เลสครับสเปคถือว่าสูงพอสมควรครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ การข้าวร่วงครับบางค่ายไม่มีครับ ก็ยังว่าครับ ขึ้นอยู่ที่ความใส่ใจครับ นี่ครับพิเชษครับ เท่าแก่ ก็ขึ้นนะลูก พิเชษ ตัวหัวบิดครับ ลำพวนครับ การช่าง ทีนี้ช่อง YouTube คนดังก็ใช้อยู่ครับ เสียดมครับสาวดัมซิ่งครับ เจ ตัวกระจายฟางครับ ตัวนี้เป็นปั๊มแฝดครับใหม่
เสียซื้อหรือเสียรถเกี่ยวแจก
ลำพวน
ดึงไปติดหนทาง
หัวบิด ยังชอบครับ จะพาไปดูข้างบนครับ ตกเด้อลูก บ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้นมันจะตกโยเกิร์ต อยู่ข้างล่างนะลูกทาพออยู่ข้างล่าง นี่ครับข้างบนก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับภายในทางอุ้มครับ แบบนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ถ่ายข้าวได้ไวมากครับ นี่ครับแบบนี้ดีครับ จุด service ครับนี่ครับ เวลาเราล้างตู้ล้างอะไรครับนี่ครับ มันถือว่าช่วยกระชับเวลาได้เยอะครับ แบบนี้ผมถือว่าโอเคครับ ถ้าทำแบบนี้ทุกอู่ครับมันจะช่วยลดเวลาเราล้างตู้ล้างอะไรครับ มันจะมีผลตอนที่เกี่ยวข้าวล้มครับนี่ครับตัวนี้ครับ เวลาเราเกี่ยวข้าวล้ม 2-3 วันติดต่อกันครับตัวนี้จะ ส่งผลดีมากครับนี่ครับ รายละเอียดครับ ทีนี้ก็จะเป็นชอบลมให้แล้วครับหม้อน้ำหม้อน้ำเนี่ยจุดดีอีกอย่างครับนี่ครับถัง น้ำมันไฮดรอลิกครับอยู่ด้านหน้า เราสามารถมองเห็นว่าระดับน้ำมันอยู่ตรงไหนระดับไหนครับ นี่เบาะก็จะประมาณนี้ครับ บัลลังก์กว้างครับนี่ครับชุดของตรง control ครับ มีบูธวัด นี่ครับประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ
อยู่ในใจตลอด
เนี่ยประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวพาดูกลับไปด้านล่างครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้สำหรับบูธเพชรเจริญการช่างครับผม ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ